โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกล อยากให้ คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวอีฮงมดแดงที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้แหมผมก็พาเพื่อนๆฮะมาไกลมากๆเลยนะครับ มาถึงที่ จังหวัดนครราชสีมาเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสาขาย่อยของเรานะครับ ที่อำเภอห้วยแถลงครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะที่ ที่นี่ครับโรงเรียน บ้านโนนสำราญนะครับตำบลพลับพลาฮะอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็อยู่กับนี่เลยฮะผู้ที่ดูแลตรงจุดนี้นะครับ คุณโทนี่นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี
ครับ วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ เกี่ยวกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฮะ
อ่าก็มีเป็นน้ำมันเครื่องอ่าเปลี่ยนถ่ายให้สำหรับชาวบ้านนะครับครึ่งราคาห้าสิบบาทเองนะครับอ่าเป็นการตอบแทนลูกค้าที่ให้อ่าเขาเรียกอะไรเป็นอุปการะคุณแก่บริษัทเราเรื่อยมาครับผม
ครับผมแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้านี่มีเครื่องยนต์เสียหายรถมอเตอร์ไซค์พังนี่เรารับบริการซ่อมหรืออะไรอย่างนี้ให้ไหมฮะ
อ่าก็ในในณจุดนี้นะครับก็คือจะเป็นในบางในบางในบางเขาเรียกอะไรบางเคสไม่หนักมากเออถ้าหนักมากก็คือจะแนะนำไปที่ อ่าสาขาของเรา แต่ว่าก็คือถ้ายังไงไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าเรานะครับ ลูกค้านอกเราก็รับซ่อมเหมือนกันโอเคครับผม
แล้วถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนอะไรนะฮะตกแต่งโน่นนี่นั่นนี่เรามีค่าใช้จ่ายอะไรให้ไหมฮะหรือว่าลดราคาพิเศษยังไงบ้างครับ
อ่าวันนี้ก็เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องของเราก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นอะไรพื้นฐานทั่วไปก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับลดวันนี้ โอเคครับ
โอเคครับสุดยอดมากเลยฮะขอบคุณคุณโทนี่มากเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันดีกว่าฮะ ตอนนี้ฮะรู้สึกหิวมากเลยครับ ผมเดินมาตรงนี้นะฮะผมสังเกตเห็นว่ามีของกินเยอะแยะมากมายฮะแล้วก็มีสาวสวยประจำบูธตรงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีคุณต่ายครับ ครับผมตรงนี้คือที่ที่ทำอะไรฮะเห็นมีของกินเยอะแยะเลยฮะ
ก็เป็นอาหารกลางวันค่ะ ให้เด็กนะคะ ก็จะมีขนมจีนมีข้าวค่ะ แล้วก็มีขนม
อันนี้คือคิดตังค์ใช่ไหมครับจ้างแล้ว
อ๋อฟรีค่ะ ทานฟรีนะคะ
โอเค นะฮะก็ ใครที่หิวนะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะมารับประทานอาหารกันได้ที่นี่นะครับ แล้วก็มี แม่ครัวคนสวยประจำอยู่ตรงนี้นั่นเองฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่าฮะมี เล่นเกมเล่นกงเล่นเกมกันฮะตามมาเลยครับ
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ
ครับแล้วก็แน่นอนเลยฮะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับวันนี้ก็คือตัวแทนนะครับของบริษัทอีฮงมดแดงนั่นเองนะครับ ที่วันนี้มามอบสิ่งดีๆให้กับน้องๆครับสวัสดีครับพี่การครับ ครับผมพี่การวันนี้กิจกรรมของเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับให้กับน้องๆฮะ
ก็กิจกรรมวันนี้เราเน้นอาหารกลางวันกับ นักเด็กนักเรียนนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองของนักเรียนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการบริการถ่ายน้ำมันเครื่อง ครึ่งราคานะครับ ตรวจเช็ค ฟรีนะครับ แต่ว่าน้ำมันเครื่องเราขอครึ่งราคา แล้วก็มีอาหารมีเครื่องดื่มพร้อมกับของหวานแล้วก็มอบเงินเพื่อ ซ่อมแซมอาคารของโรงเรียนนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีๆที่บริษัทเรากำลังจะทำทุกๆสาขาครับ ก็คิดว่าดีมากครับ ชุมชนให้การตอบรับดีมากนะครับสำหรับผู้ปกครองแล้วก็ชาวบ้านนะครับ
ครับผมครับขอบคุณพี่การด้วยแล้วกันนะครับ ที่มอบสิ่งดีๆให้กับน้องๆนะครับ ที่โรงเรียนแห่งนี้นะฮะ
กราบเรียนท่านผู้จัดการนะครับแล้วก็ พนักงานของบริษัทอีฮงมดแดงมอเตอร์ ทุกทุกคนนะครับ วันนี้ก็รู้สึก มีความยินดีนะครับที่ทางบริษัทอีฮงมดแดงนะครับได้ มาจัดกิจกรรมนะครับ โดยเฉพาะ การนำอาหารกลางวันมาเลี้ยง เด็กนักเรียนนะครับแล้วก็ มาบริการนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมรถ นะครับให้กับทางชุมชนนะครับ ผมเองก็รู้สึกขอขอบคุณนะครับแทนคณะครูนักเรียนแล้วก็ พี่น้องชุมชนของ บ้านโนนสำราญนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็หวังว่า หากมีโอกาสก็หวังว่าโรงเรียนบ้านโนนสำราญนะครับคงจะได้ ร่วมกับบริษัทอีฮงมดแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับในโอกาสต่อไปนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ภูเขาอยู่ข้างเขาไปกลางเขาภูเขาเดินมาให้ตามมาละยองแล้วขึ้นล่องระยองระยางอยากกินน้ำลำไยน้ำลำไยอะไรรสชาติกล้วยตานีมาทีเดียวเดี๋ยวพี่ไปเยอะไปเยอะไปเยอะมา อยากส่งตา อยากเห็นตา ภาษาใจ อยากให้ อยากกินน้ำลำไยน้ำลำไยรสชาติกล้วยตานีมาทีเดียว
ครับผมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับบริษัทอีฮงมดแดงมอเตอร์นะครับที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณทางโรงเรียนนะฮะที่ให้ความร่วมมือนะครับนำนักเรียนมา ร่วมกิจกรรมกับเรานะฮะเดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะครับว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะไปที่ไหนนะครับไม่แน่นะฮะอาจจะเป็นโรงเรียนนะครับที่อยู่แถวๆบ้านคุณนะฮะอาจจะเป็นโรงเรียนเก่าของคุณนะครับหรือว่าอยากจะแนะนำโรงเรียนนะครับไหนที่อยากจะให้เราไปมอบนะครับเงินแล้วก็สิ่งของต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ request กันมาได้เลยนะครับ <laughs> ที่ทาง Facebook ของเรานะครับแฟนเพจก็ติดตามกันได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ไปที่อีฮงมดแดงมอเตอร์นะครับเจอกันโอกาสหน้านะฮะอย่าลืมแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับผมสำหรับคำคมในวันนี้นะฮะก็ต้องส่งท้ายกันด้วย คำคมประจำวันนะครับช้างตายทั้งตัว จัดงานศพใหญ่จังนะครับ <laughs> โอเคเจอกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับในครั้งหน้านะครับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายหน่อยฮะบ๊ายบาย บ๊ายบายเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ